ว้าว ต้นนี้ออกดอกแล้ว ดูแล้ว รู้จักชื่อไหมครับ ว่าคือต้นอะไร ดอกน่าจะมีสีเหลืองนะครับ แต่ยังไม่บานยังตูมๆอยู่ เหลือง น่าจะเหลืองนะครับ หรืออาจจะขาว ตรงนี้มีบานแล้ว ตูมๆดูเป็นสีเหลือง พอบานแล้วก็ดู ขาวๆนะครับ นี่ครับดอกที่บาน เป็นดอกเล็กๆสีขาวนะครับ เห็นชัดไหมครับ ไม่ใช่สีเหลืองนะครับ พอตูมกลีบเลี้ยงก็จะดูเป็นเขียวอ่อนๆนะครับ คิดว่าเป็นดอกสีเหลือง แต่ว่าเป็นดอกสีขาวนะครับ นี่คือดอกหญ้าหวานครับ นี่แหละครับ หน้าตาของต้นหญ้าหวาน ก็อยากดูสีดอกนะครับ ว่าเป็นสีอะไร พอเดี๋ยวต้นแข็งแรงขึ้นออกดอกบานแล้ว ก็จะต้องตัดแต่งเพื่อให้เขาแตก ยอดใหม่ แตกก้านใหม่จะได้เป็นพุ่มมากขึ้นนะครับ ฤดูหนาวอากาศเย็นๆน่าจะ งอกงามดีนะครับ นี่คือใบหญ้าหวานนะครับ เราเด็ดใบล่างหน่อยละกัน ใบจะแก่หน่อยชิมดู หวานจริงไหม โอ้ แค่ใบเดียวก็หวาน หวานชัดมากครับ หวานแบบปฏิเสธความหวานไม่ได้ หวานจริงๆครับ นี่คือ ต้นหญ้าหวานนะครับ ใช้ ให้ความหวานในการชงเครื่องดื่มก็ได้นะครับ เด็ดทาน ให้รู้สึกหวานสดชื่นก็ดีครับ ว้าว ดอกสีขาวนี่เอง